ธุรกิจไม่เทาเราไม่ทำ นี่คือสิ่งที่นักการเมืองรุ่นเก่าคนเก่าๆเขาคิดกัน เขาเข้ามาทำเพื่อส่อหาแต่ผลประโยชน์ การปฏิรูปการเปลี่ยนแปลง วันนี้ทุกคนพูดถึง แต่คำถามจริงๆคือวันนี้เราจะเปลี่ยนยังไง หลายๆคนนะครับมองเห็นว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องถอนรากถอนโคน ลบทุกอย่างออกไป แต่วันนี้คุณลืมคิดไปหรือเปล่าว่าระบบ ที่หล่อเลี้ยงประชาชนทุกวันนี้อยู่ถ้าเกิดชะงัก คนที่จะซวยจริงๆนะครับคือประชาชนชนชั้นแรงงานทุกคน ไม่ใช่คนที่อยู่ในสภาทุกวันนี้ เด็กๆรุ่นใหม่นะครับมีความคิดนโยบายดีๆตั้งเยอะวันนี้เราต้องสนับสนุน คนให้ออกมาพูดให้ออกมาช่วยแก้ไขนะครับผม วันนี้ อย่าเรียกผมนะครับว่านักการเมือง วันนี้ครับผมคือประชาชนเทียบเท่าทุกคน วันนี้รัฐบาลต้องยืนเคียงข้างกันไม่ได้ยืนสูงกว่าประชาชนและเรา ก้าวหน้าไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ